ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่สงบประณีต ละเอียดลึกซึ้ง หากเราตั้งใจปฏิบัติกันอย่างจริงจัง และปฏิบัติอย่างถูกวิธี ก็จะเข้าถึงธรรมได้อย่างแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว ภายในตัวของมนุษย์ทุกๆคน จะเข้าถึงได้ โดยฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อใจหยุดถูกส่วน ก็จะเข้าถึงธรรมไปตามลำดับ เข้าถึงกายในกาย เข้าถึงพระธรรมกาย จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมอรหัต ซึ่งเป็นกายสุดท้าย ที่เป็นนิจจัง เป็นสุขัง เป็นอัตตา เป็นกายของผู้รู้แจ้งภายใน ที่มีอยู่ภายในตัวของเรา การทำใจหยุดใจนิ่งนี้เนี่ย เป็นวิธีการที่จะทำให้เราได้เข้าถึงบรมสุข และสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งมวลได้ อย่างแท้จริงนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในพรหมชาลสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายของตถาคต มีตัณหา อันจะนำไปสู่ภพขาดแล้ว เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จักเห็นตถาคต ช่วงเวลาที่กายของตถาคตยังดำรงอยู่ เมื่อกายแตกสิ้นชีพแล้ว เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไปเห็นตถาคต เหมือนพวงมะม่วงที่ขาดแล้ว จากขั้วฉะนั้น ปัญหาเรื่องชีวะกับสรีระนั้น เป็นปัญหาที่ไม่เอื้อต่อการบรรลุธรรม โดยปกติ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ทรงพยากรณ์ เพราะทรงเห็นว่า แม้จะตอบไปแล้ว ผู้ถามก็ไม่เห็นประจักษ์แจ้ง ไม่เพิ่มความศรัทธา หรือกำลังใจในการประพฤติธรรมให้บังเกิดขึ้น มีแต่จะก่อให้เกิดการโต้เถียงกันต่อไปเรื่อยๆไม่มีข้อยุติ หรือแม้จะยุติลงได้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ในการปฏิบัติ เพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นเพียงประดับความรู้เท่านั้น ซึ่งมีเรื่องราว ปรากฏอยู่ในชาลิยสูตรว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประดับอยู่ณโฆสิตาราม ในเมืองโกสัมพี ได้มีบรรพชิตสองรูป คือปริพาชกชื่อ มันทิยะ และชาริยะ อันเตวาสิกของบรรพชิต ผู้ใช้บาตรไม้ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัย พอให้ระลึกถึงกันแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง และทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระโคดมผู้เจริญ ชีวะ กับสรีระ เป็นอันเดียวกันหรือว่าเป็นคนละอย่างกัน การที่บรรพชิตทั้งสอง ถามอย่างนั้น เพราะคิดว่า แต่พระสมณโคดมตรัสว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน พวกตนก็จักยกวาทะ ของพระสมณโคดมว่า เป็นลัทธิที่มุ่งถึงความดับสูญ แสดงว่าวาทะของพระองค์ย่อมเป็นอุเฉทวาทะ แต่ถ้าตรัสว่า ชีวะเป็นอย่างหนึ่ง สรีระเป็นอีกอย่างหนึ่ง พวกตนก็จักยกวาทะของพระสมณโคดมว่า เป็นวาทะแสดงว่ารูปย่อมดับสูญ แต่สัตว์ย่อมไม่ดับสูญ เพราะเหตุว่า วาทะของพระองค์ท่าน ก็จะกลายเป็นสัสสตวาทะ คือมีความเห็นว่าเที่ยง เห็นไหมจ๊ะ ว่านักบวชในสมัยนั้น เมื่อยังไปไม่ถึงที่สุดความรู้ของตัว ก็มัวคิดแต่เรื่องการถกเถียง เพื่อเอาชนะกัน หาเหตุหาผลมาหักล้างวาทะของคนอื่น ถ้าเหตุผลของตัวเอง สามารถลบล้างแนวคิดของคนอื่นได้ ก็จะรู้สึกภูมิใจมาก ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ตนเองก็ยังไม่รู้แจ้ง ยังไม่ได้รับรสแห่งความสุข ที่เกิดจากการเข้าถึงธรรมภายในเลย และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มักจะถูกเจ้าลัทธิต่างๆ กล่าวตู่วาทะว่า เป็นอุเฉทวาทะบ้าง เป็นสัสตวาทะบ้าง แต่ด้วยพระปัญญาธิคุณ ที่ไม่มีใครสามารถจะเอาชนะพุทธวาทะได้ เพราะพระพุทธองค์ ทรงยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทา คือดำเนินตามหลักอริยมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นเส้นทางสายกลาง ที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเท่านั้น ทำให้พุทธศาสนา ยืนยงคงอยู่คู่โลก สืบมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น เราก็มารับฟังถึงพุทธวาทะกันเลยนะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงดำริว่า บรรพชิตเหล่านี้ ถามปัญหา เพื่อต้องการข่มวาทะของคนอื่นอย่างเดียว แต่ไม่อ้างอิงที่สุดสองอย่าง ในศาสนาของเรา คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค และกามสุขัลลิกานุโยค จึงไม่รู้ว่า มัชฌิมาปฏิปทามีอยู่ เอาละ เราจะไม่แก้ปัญหาของบรรพชิตเหล่านั้น แต่จะแสดงธรรมเพื่อความแจ่มแจ้งแห่งปฏิปทา ให้บรรพชิตทั้งสองได้ทราบ เพื่อเป็นอุปนิสัยในการบรรลุมรรคผลนิพพานต่อไป จึงตรัสว่า ดูก่อนอวโส ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟังเถิด จงทำในใจเอาไว้ให้ดีเถิด เราจะกล่าวให้ฟัง ว่าแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงประกาศความเป็นพุทธะ ผู้รู้แจ้งโลกให้บรรพชิตทั้งสองได้ทราบ ทรงกล่าวถึงเส้นทางสู่ความหลุดพ้น ในทางพุทธศาสนา ได้เริ่มจากสาเหตุ ที่ทำให้มีกุลบุตรออกบวชตาม เพราะศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์ และเพื่อพิสูจน์คำสอน ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ได้เริ่มจากการฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง ให้เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ ทั้งจุลศีล มัชฌิมศีลและมหาศีล เจริญสมถกรรมฐาน จนได้ฌานสี่แล้ว เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้บรรลุวิชา8ประการ และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ซึ่งมีรายละเอียด ดังที่หลวงพ่อเคยกล่าวเอาไว้ ในอัมพัตสูตรแล้วนะจ๊ะ จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า น่ะเธอ เมื่อภิกษุน้อมไปเฉพาะซึ่งจิตเพื่อเกิดญาณทัศนะ ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์เราได้อยู่จบแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้นั้นไม่ได้มีอีก แม้เราตถาคตก็รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจึงไม่กล่าวว่า ชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่นสรีระอันอื่น เมื่อภิกษุผู้รู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้แล้ว สมควรหรือที่จะกล่าวว่า ชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้น หรือว่าชีวะเป็นอย่างหนึ่ง สรีระเป็นอีกอันหนึ่ง แน่เธอ ภิกษุผู้รู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้ ไม่สมควรกล่าวว่า ชีวะอันนั้น สรีระอันนั้น หรือว่าชีวะอันอื่นสรีระอันอื่น บรรพชิตสองรูปนั้น ได้สดับมัทุรคาถาแล้ว ก็ดีใจ ชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้อสังเกตสำหรับเรื่องนี้คือ เรื่องกายกับจิตน่ะเป็นอย่างเดียวกันหรือไม่นี้ เป็นที่น่าสนใจของนักคิดเป็นอันมาก ตั้งแต่ก่อนยุคสมัยพุทธกาล มาจนถึงบัดนี้ ยังถกเถียงกันไม่ได้ข้อยุติ ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาอภิปรัชญา ซึ่งในระยะเริ่มแรกแห่งพระพุทธศาสนา พระองค์ไม่ต้องการให้เสียเวลาไปกับปัญหาเหล่านี้ ทรงเน้นเรื่องจริยธรรมมากกว่า หรือทรงสอนสิ่งที่สามารถ นำมาปฏิบัติได้ทันที และเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันของผู้มาถามนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงสอนอริยสัจสี่คือ เรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ โดยอาศัยอริยมรรคมีองค์8ซึ่งทุกคนสามารถ ที่จะปฏิบัติตามได้ โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและเผ่าพันธุ์ ขอเพียงให้ลงมือทำก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริง ไปตามที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ พระบรมศาสดาของเรา ทรงเน้นเรื่องการกำหนดรู้ทุกข์ และหนทางที่จะหลุดพ้นจากทุกข์เป็นพิเศษ ที่ทรงเน้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่า พระพุทธองค์เป็นผู้ที่ มองโลกในแง่ร้าย หรือด้านลบเพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะความทุกข์ เป็นสิ่งที่มนุษย์เผชิญกันอยู่ทุกวัน จัดเป็นปัญหาเร่งด่วน ที่จะต้องรู้ก่อน และสะสางก่อน ส่วนเรื่องโลกเที่ยง หรือไม่เที่ยง มีที่สุด หรือไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอันเดียวกันหรือไม่นั้น ไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วน รู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร พระองค์ทรงต้องการให้นักคิดทั้งหลายในสมัยนั้น หันมาสนใจปัญหาทางจริยธรรม และทางดับทุกข์ ซึ่งสามารถเห็นแจ้งได้ในปัจจุบัน มากกว่ามัวมานั่งล้อมวงถกเถียงกัน ในปัญหาอภิปรัชญา และถ้าใครอยากรู้จริงๆเนี่ย ก็ทรงเร่งเร้าให้รีบปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์8อย่างที่ทรงตอบปริพาชกทั้งสองไปนั่นแหละ ส่วนความเห็นสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งคือ อุเฉททิฏฐิ หรือสัสสตทิฏฐิ ก็ทรงให้วางเอาไว้ก่อน แล้วก็มาปฏิบัติอยู่ในหนทางสายกลาง คือมัชฌิมาปฏิปทา ในที่สุด ก็จะหมดความสงสัย ในเรื่องของชีวะกับสรีระกันนะจ๊ะ ดังนั้น ให้ลูกๆทุกคน รู้จักแยกแยะในการศึกษา โดยยึดเอาคำสอนที่ถูกต้อง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลัก เราก็จะได้ไม่ไขว้เขว ไปหลงเชื่อในแนวคิดของคนอื่น ที่เป็นนักคิด นักพูด แต่ไม่ใช่นักปฏิบัติ และเป็นแนวคิดที่ไม่สามารถ นำไปสู่การหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง ให้ยึดหลักอริยสัจสี่ ที่มีวิธีปฏิบัติเป็นกลาง คือดำเนินตามอริยมรรคมีองค์8ที่พระพุทธองค์ทรงประทานเอาไว้ และถ้าจะให้ตรงและลัดที่สุด ก็คือ การทำใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ฝึกทำให้เป็นประจำสม่ำเสมอ ทำหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง กลางของกลางเรื่อยไป จนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นผู้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ